ไม่ได้ว่าอะไรดอก เขาพูดเฉยๆ ดอก
ว่านั่นเลย
บ่มีตรงนี้ เดี๋ยวยิงใส่คนแรก อันนี้หัวหาง หัว หัว
เอาอีกแกะ
นาย เบส เบส มากับเบส มาใส่บาตร
ทำไม
บนขากลับหน่อย นะ น้อย น้อย ขอใส่ขากลับ
ตีโค้งเลยจ้ะ ตีโค้ง ทางตีโค้ง ตีโค้งเลย
นี่นะ
ก็มาพร้อมกันเลย
เอาแล้วแต่สะดวก
รวยมันก็พอโยนอยู่แล้ว
100 ปีแล้ว
100 ปีแล้ว
ที่จะเอาแบบหนังจีนพันเป็นหมื่น
ไม่
โหนหรอก โหนทางโหนเก่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป
โอ้ย ใส่อันนี้ลูก ไม่ผ่านทาง
เลย วิดีโอเลย
เอามาเลยนะ
โอเค
หนู แล้วก็ใส่ตังค์ด้วยนี่นะ
เล่นวิดีโอ นี่แล้วนะ ให้หนูก่อน นี่นี่
ปานมาใส่บาตรลูกมาเลยเร็ว
ถ่ายเลยลูก ไปถ่ายทั่วๆ ไปเลย เดินถ่ายเลย ใครก็ได้คนไหน เออ ถ่ายให้
ไปเก็บได้เลยใช่ไหม
No.
เออ เดินไกลๆ หลวงพ่อกัน
ใส่ 20 ยกแบงค์ร้อยออก
มึงมาเลย มึงใหญ่แค่ ไอ้ละ เบ็ดเบ็ดครับ เบ็ดเบ็ด เอารองเท้าหลบหน่อยนะ ลูก นี่นะ
ใส่ไปเลย ใส่ในนั้นเลย หลายเลย หลายใส่ในนั้นเลย ใส่ในนั้น
หลายใส่
ใส่มาถุงเดียว ยุบบักยุบบัก
ไปไหน มานี่ก่อน อายุมั่นขวัญยืนเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ระวังเปียก ระวัง ระวัง ระวัง
ระวังลื่น ระวังลื่นนะครับ
ระวังเปียก
ระวังลื่นครับ
ระวังลื่นนะลูก
ลื่นนะลูก สูงให้ก็ยังว่าคือ เฮ้ย เฮ้ย
ระวังลื่นกันเด้อ